أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. ولو حال بينهما زجاج احتمل احتمل مجيء الوجهين في الشباك واحتمل القطع بالبطلان كالجدار. นะเขาบอกว่า ولو حال بينهما ไออัลมะมุมวัลอิมามถ้าหากว่า มีสิ่งที่มากั้น ระหว่าง มะมุมและอิหม่าม ซึ่งสิ่งนั้นนั้นเป็นซูจาจน เป็น เป็นแก้วเป็นกระจกนะกระจกใส ซูจาดก็คือกระจกที่มองเห็นสองด้านทะลุสองด้านนั้นเขาเรียกซูจาด มันก็ประตูจอกนี่นะ นะถ้าถ้าว่าจอกจอกเงาก็เรียกมิรอาต แต่นี่จอกเล่สองข้างก็คือประตูมันก็ประตูมัสยิดเรานี่แหละ นะสมมติประตูปิด นะหรือว่ามีสิ่งที่มากั้นเป็นจอก จอกใส واحتمل مجيء الوجهين في الشباك ก็เราสามารถที่จะคาดคะเนฮุกุมไปได้ สอง วัจญะสองทัศนะของ อุลามะชาฟีอีที่ผ่านพ้นมาเลยในเรื่องของอัชชุบบากในเรื่องของหน้าต่าง ฝ่ายหนึ่งบอกว่า นะถ้าว่าประตูเอ้ยถ้าหากว่าจอกใสนะกระจกใสฟางอยู่ นะเช่นมันก็ประตูบางท่านนี่อิหมัมอยู่ในมัสยิด มะมุมอยู่นอกมัสยิดถึงประตูปิด แสดงว่าแสดงว่าจอกฟางอยู่ อุลามะฝ่ายหนึ่งบอกว่า นะอะไรล่ะไม่ซ้อ มะมุมที่จะตามอิหมัม แต่ถ้าหากว่ายังจอกกันอยู่เพราะ จริงนั่นแหละว่าเราสามารถเห็นอิหมัมได้แต่ไปถึงอิหมัมไม่ได้นะมันต้องเห็นด้วยแล้วก็ไปถึงได้ด้วยเราที่ตามกันได้นะ นะต้องสองสิ่ง ฝ่ายหนึ่งบอกว่าตามได้ นะเพราะว่าเราเห็นการเคลื่อนไหวของอิหมัมเลยไม่ต้องเดินถึงก็ไม่พรือหันฝ่ายหนึ่งว่าแบบนั้น แต่วะตุมิลัลกัตอุบิลบุตลานี และก็สามารถที่จะขัดคะเน ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายของอุลามะที่บอกว่าฟันธงเลยว่าบาตายก็คือตามไม่ซอ เพราะเหมือนที่บอกไว้ว่า นะเราจะตามอิหมัมซอนั่นจะต้องมีองค์ประกอบหรือเงื่อนไขสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือต้องเห็นการเคลื่อนไหว อย่างที่สองก็คือต้องสามารถที่จะเดินถึงไปได้ทะลุถึงไปยังอิหมัมได้ ดังนั้นจอก ถึงแม้ว่าเป็นจอกไซก็ตามที่มากั้นอยู่ระหว่างมะมุมกับอิหมัมนั้นกัลจีดารีมันก็ทำนองเดียวกัน ผู้กลมเดียวกันกับเรื่องของฝาผนัง นะ ลิอันนัซซุจาจา เพราะจอกไซนั้นยัมนะอุรุยะตัตตามะตะ กระจกใสมันห้ามการที่เราจะแลเห็นอิหมัมโดยสมบูรณ์แบบเหมือนจริงจริงแล้วว่าเราแลผ่านจอกนะมันอาจจะเห็นมากัน ได้เป็นการเห็นที่ไม่เหมือนจริงนะก็คือมันหลดความเหมือนจริงลงไปฮิตนะ อันไปที่ก็บอกไม่ได้ วะลิฮาซาโดยเหตุนี้ละลายักฟีรุยะตุลมะบีอิฟิซซุจาจก็เลยโดยนี้ถ้าตามอุลามะที่บอกว่า นะถ้าแลผ่านจอกนี่ใช้ไม่ได้นั่น แสดงว่าไม่ซ้อเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราสื่อของ ยุรุยะตุลมาเบีย โดยการมองสินค้ามาแบกก็คือสิ่งที่เขาเอามาขายนั่นก็คือสินค้า โดยการที่เราแลสินค้าฟิซซูจาจิโดยผ่านกระจก นะเช่นไปนะซุปเปอร์มาร์เก็ตสมมติว่าไปซึ่งของตั้งอยู่ในกระจกนะเราแลเห็นบางซะนี่ นะเราซื้อของผ่านกระจกบางแลของผ่านกระจกแลสินค้าผ่านกระจกนั่นอุลามะฝ่ายนี้บอกว่านะถือว่าใช้ไม่ได้นะเพราะ นะมันอาจจะหลอกตาอะไรแบบนั้นนะต้องเอามาเล่ก่อนนะถึงอีโซการซื้อขายนะอันฝ่ายที่บอกว่าแบบนั้น นะซึ่งมันเป็นเรื่องยากลำบากแล้วแล้วเนาะ นะก็ซื้อของผ่านออนไลน์มีเรื่องว่าไปบ้างนี่ วะเลากานัลมูรูรุ นะจบไปวะเลากานัลมูรูรุ มุมกินัน นะเหมือนที่บอกไปว่าก็เดี๋ยว เงื่อนไขของการที่จะตามอิหมัมซอนั่น การยืนตำแหน่งยืนของมะมุมนั่นจะต้องเป็นตำแหน่งที่ไม่มีเครื่องกันระหว่างมะมุมกับอิหมัมถึงแม้ว่าจะเป็นธงกว้างไปไกลกันมันก็ไปโย่อะไรแบบนี้ นะกว้างนะระหว่างมะมุมกับอิหมัม นะแต่ว่าไม่มีอะไรกันนะนั้นไม่พรือ นะตราบใดที่ไม่ห่างกันเกินไปไม่ไม่เกินสามร้อยโศก ระหว่างแถวสุดท้ายกับแถวของเรานะไม่ใช่ระหว่างเรากับอิหมัมไม่ใช่ จึงที่นี่นะเขาบอกว่าติดตามอิหมัมซอนั้นจะต้องไม่มีอะไรมาฟังกัน เพื่อที่จะให้เราเดินไปได้ ถ้าหากเดินนั้นเดินถึงทำไมของมากันหันแหละตัวติดตามกันซอ ถึงว่าเรากานัลมูรูรุมุมกีนัน ถ้าสมมติว่าเดินไปได้ไปหาอิหมัมนั้นเดินไปได้เรายืนในตำแหน่งที่สามารถเดินไปหาอิหมัมได้ แต่วะลากินบินบินอิตอฟี แต่ด้วยกับการต้องเลี้ยวต้องหัน นะต้องหันหลังต้องพินหน้าออกอื่นไปจากกิบลัต อาฟัลวะจฮุลกัตอุบิลบุตลานิบิลอิบตอลิดังนั้นทัศนะของอุลามะชาฟีอีบอกว่า ถือว่าไม่ซอเลย พันปรือ อาเช่น นะ สมมติว่ามัสยิดมันยังระเบียงนะมันก็มัสยิด มันก็มัสยิดบากบางนะเนาะยังระเบียงอยู่ข้างๆถึงที่นี่ นะยังประตูสมมตินี้แถวเถหนึ่งแถวเถสอง ถึงประตูมันมาอยู่แถวนี้แถวเถสองเลย ถึงมะมุมไปไม่ยังเทระเบียงนู่นไปอยู่แถวเรกถึงมันติดไปหาอิหมัมไม่ได้ล่ะ มันต้องหันหลังลบมาเพื่อมาเข้าประตูทางหลังหานั้นค่อยอินอิตอฟ แสดงว่าเราพินออกจากกิบลัดเพื่อที่จะมาหาอิหมัมหาการมายังแถวนี้แถวเรกนี่เทอยู่ปลดประตูไปแล้วนี่ประตูโยงนี่ การมายังแถวนี้นี่ตามอิหมัมในมัสยิดไม่ซ้ออันเราร้องอย่างนี้ไปกินมุโรอะไรนะ <laughs> นะพอไปยืนระเบียงข้างนอกอันนั้นไม่ซ้อนั่นได้ฟาดิลัดฟาดิลัดไม่ได้ นะเพราะว่ามันผ่อนประตูไปเสียเลย ก็คือแรงง่ายๆว่า นะเราต้องอยู่ในตำแหน่งที่ว่า ถ้าเดินไปหาอิหมัมนั้นออกไม่พินออกจากกิบลัด แสดงว่าถ้าหากว่า ประตูโยงนี่สมมติประตูเขาเขาทำประตูไว้ตรงนี้ ถึงเรามายังแถวนี้ นะแถวหลังประตูไปแต่เป็นระเบียงข้างนอกก็เราเดินเข้ามาอิหมัมได้เลยโดยไม่ออกไม่หันไปหากิบลัดไอ้นั่นซอ นะมายังตรงไหนก็ได้ ในระเบียงของมัสยิดแต่ไปหาอิหมัมจะต้องไม่พินออกออกจากกิบลัดนั่นแหละดอดีซอต่างกัน นั่นเราระวังให้ดีเนาะไปกินมุลุดตัวเดียว นะเพราะว่านายช่างทำมัสยิดมันไม่รู้ว่าตรงไหนซอตรงไหนไม่ซอมันทำเป็นน่ะแล้วก็ใช้ตั้ม ว่าอิลลา ถ้าหากว่าไม่หมายถึงว่าถ้าหากว่าเราเดินไปหาอิหมัมโดยไม่ต้องหันออกไปจากกิบลัดเหมือนที่บอกไปว่าประตูอยู่ข้างหน้าแต่เราไปตั้งแถวข้างหลังประตูอยู่ตรงนี้เราไปตั้งแถวตรงนี้หาไม่พรื้ ซอฮะติสซอลาตุนะไม่ยังนั่นซอ ฟีกุลลิเมาดิอินไม่ยังตรงไหนก็ได้ในทุกๆเทซอเป็นซึ่งเป็นเทเทยุมกีนุตตะวัสซุลุมินฮูมินซาลิกันเมาดะ นะซึ่งเป็นเทเทมันสามารถเดินจากสถานที่ตรงนั้นไป อีลาเมาดิอิลอิมามิไปหาอิหมัมบิดาวารอนินถึงแม้ว่าจะต้องอ้อมไปสักที่ก็ตาม วะบิตาซาวูเรนวะนะฮวีหรือจะต้องลัดเลาะไปตาม ขอบของมัสยิดสักที่ก็ตามเช่น นะเราจะต้องอ้อมเช่นอะไรเช่นเราเช่นสมมติว่านาซาข้างหลังตรงนั้นนั่น นะมันไม่มันไม่มีประตูสมมติว่าไป แต่มันยังประตูมาอยู่ข้างข้างข้างนั่นนั่นแหละข้างหลังตรงนั้นสองข้าง ซึ่งเราติดไปตามเราไปตามอิหมัมอยู่ที่นาซาข้างหลังตรงนั้น ตามได้ไหมล่ะตามได้เพราะเราสามารถไปหาอิหมัมโดยการเดินอ้อมมาและก็มาเข้าประตูตั้ง ตั้งข้างหลังตรงนี้โดยเทหน้าออกของเราไม่ได้พินไปทางอิบลัดเลย นั่นสำคัญก็คือ หน้าออกของเราพินหรือไม่พินถ้าพินนั้นแสดงประตูอยู่ข้างหลัง เราว่าเดินถอยหลังได้ไม่ได้เดินถอยหลังนี่มันก็ไม่นับ เพราะจะนับแบบเดินไปข้างหน้าจริงเดียว ตราบใดที่เราไปหาอิหมัมได้โดยหน้าออกของเราไม่ไม่พินไปจากกิบลัดถือว่าซออยู่ตรงนั้นซอ วะกัศฮะฮัลอัศฮาบุ ซึ่งส่วนหนึ่งจาก สานุศิษย์ของอิหมัมชาฟีอี ได้บอกว่าบุตลานุศอลาติลคอริจิอานิลมัสยิดว่าไม่ยังของผู้ที่ไม่ยังอยู่นอกมัสยิด นอกอาคารของมัสยิดนอกนาซาไปเลยก่อนไปตั้งนู้นก่อนอีตั้งโน้นเลย แต่อานิลอานิลมัสยิดีอัลมุซามิติลิจิดารีฮิซึ่งตรงกันข้ามกับกำแพงของมัสยิด นั่นนาไม่ซอตามไม่ได้ ว่าอิงกานะกอรีบันมินัลบาบีนะถึงแม้ว่าที่อยู่เขตประตูสักที่ก็ตาม ลิไฮลูละติลจิดาริบัยนะฮูวะบัยนัลอิมามิเพราะไฮลูละไฮลูละก็คือฮาอิลุน นะมีสิ่งมาฝังกันระหว่างมะมุมกับอิหมัม วัลมัสยิดีนั่นก็คือมัสยิด วะฮาซิฮิซูเราะตุลอินอิตอบไอ้นี่ก็ทำรูปให้เลยว่าเราจะเดินเล่ไปหาอิหมัมแบบพรือ นะในหนังสือยัง นั้นจับไป อันนี้เรื่องของคนไปมักกะฮ์ละนะมัสยิดฮารอม ไม่ยังข้างนอกไม่ยังนอกมัสยิดฮารอม วะลาศ็อลลารจุลุนอาลาญะบัลิศศอฟา ถ้าว่าคนคนหนึ่งไม่ยังอยู่บนภูเขาซอฟา เราก็บอกไอ้ไม่ถูกมากันไม่พ้นไป อ่านตามหนังสือหรอกเลยเอาญะบัลิลมัรวะนะหรือภูเขามัรวะ นะถ้าไปเล่นใน นะเราก็ต้องไปเล่นใน Google เราแล้วเนาะไปเล่นในในเพนพังนะก็คือมัสยิด ปั๊บนะมัรวะกับโซฟามันอยู่ข้างนอกพะนั่น นะถึงมะมุมนั่นขึ้นไปไม่ยังบนภูเขาโซฟาอะไรกับภูเขามัรวะ เอาอาลาญะบัลีอาบีกุบัยสนะหรือบนภูเขาญะบัลอาบีกุบัยสนะซึ่ง นะในแผนที่เขาบอกว่าอยู่หลังไปเต นะมัสโซฟามัรวะเลยกัน ไอ้มัสยิดฮารอม นะมัสยิดฮารอมกลมๆอยู่ปั๊บซอฟามัรวะ ถึงยาบันอาบีกูบัยส์นะอยู่แบบนี้ถูกไหมก็ไม่รู้ในในรูปมันว่าปานนั้นแหละ แสดงว่า ระหว่างยาบัลอาบีกูบัยส์กับมัสยิดฮารอมนั้นมันยัง อ่าอะไรล่ะภูเขาโซฟาฟางอยู่ ไม่ใช่ฟางแหละอยู่ก่อนอยู่ระหว่าง ถึงมะมุมไปอยู่บนภูเขาไหนก็ได้ภูเขาหนึ่งแสดงว่าอยู่สูงแหละ ไม่สูงมากหรือว่าสูงนั่นแหละ สามารถเห็นอิหมัมในมัสยิดฮารอมได้อ่าไอ้นี่มันเกิดประเด็นขึ้นว่าก็บอกติดตามอิหมัมได้นั้นต้องเห็นล่ะทั้งนี้ขึ้นไปอยู่ที่สูงเลยคือว่าขึ้นไปขึ้นไปบูซยาดาบนภูเขาซอฟามัรวะหรืออาบีกูบัยส์ เห็นไหมเห็นอิหมัมอยู่ที่บัยตุลลอฮ์ที่มัสยิดฮารอมอยู่ข้างหลังอ่านเขาบอกให้ติดตามอิหมัมได้ต้องเห็นล่ะนี่เห็นแล้วแต่โยกไหลไป บิศอลาติลอิมามิฟีอัลมัสยิดิลฮารอมิซึ่งตามอิหมัม ซึ่งอยู่ในมัสยิดฮารอม ฮาฟานะกอลันฮุกมว่าปรือฟานะกอลันมาวัรดี อานินนัสซีไอนัสซิชชาฟิอี อิหมัมมาวัรดีได้อ้างสำนวนของอิหมัมชาฟิอี ว่าปรือนั่นอันนะฮูยาจูซุตามได้ สำนวนแรก อิหมัมชาฟิอีแลงไว้ในสำนวนแรกบอกว่า มะมุมเตโยบนภูเขาซอฟาหรือภูเขามัรวะหรือภูเขายาบัลอาบีกูบัยส์ สามารถที่จะตามอิหมัมเทโยในมัสยิดฮารอมเทกะบะห์ได้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าระยะห่างระหว่าง ซอฟามัรวะและก็ อาบีกูบัยส์จนกระทั่งถึงตัวผนังของมัสยิดฮารอมสุดท้ายนั้นผนังสุดท้ายนั้นมันประมาณสักกี่ศอกได้ มันที่เกินสามร้อยไมล์ นะเขานับจากผนังผนังของมัสยิดฮารอมนั่นแหละไปว่าที่ได้สามร้อยไมล์ วะฟิลกาฟีและในอีกสำนวนหนึ่งในหนังสือกาฟี ฮิกายะตันอานินนัสซีซึ่งเป็นสำนวนของชาฟีอีเช่นเดียวกัน วะคีลาฟะฮูว่าไม่ซอกตามหาอิหมัมชาฟีอีแลงสองที่ ไม่ใช่แลงสองที่แหละไม่รู้แลงกี่ที่แต่ ลูกศิษย์ รุ่นหลังนั้นรายงานมัซฮับคำพูดของอิหมัมชาฟีอีไว้สอง สองอะไรล่ะสองแนวทาง สองฮุกม โบหนึ่งก็คือโบของอิหมัมมาวัรดีรายงานว่าซอ โบหนึ่งโบของหนังสืออัลกาฟีบอกว่าไม่ซอ อันนั้นแหละมันคีรับกันตรงนั้นแหละ ลิอันนัลฮาอิละโบเตบอกว่าไม่ซอนี่ให้เหตุผลว่า ลิอันนัลฮาอิละมาวจูดุนเพราะมีสิ่งกีดขวางอยู่ วะลาอิอติบารบิลมุชา ฮาดาตีใส่ตาก็ไปกัน ส่วนการที่เราบอกเราอ้างว่าเรามองเห็นอิหมัมเราไปอยู่บนภูเขาซอฟาหรือภูเขามารวะ เราสามารถมองเห็นอิหมัมได้เห็นการเคลื่อนไหวของอิหมัมเพราะเราอยู่ที่สูง ฮะเราตามได้แหละการอ้างแบบนั้นใช้ไม่ได้ผู้ที่สองว่า ฟะอินนะฮูเพราะ ลาวะกฟะอะลาอักซาริ อะลาอักซารอมินซะลาซิมิอะติซิรออินเพราะถ้าหากว่ามะมุมยืนห่างไปสามร้อยศอกนะจากนับจากไหนละสามร้อยศอกล่ะไม่ใช่นับจากข้างในที่อิหมัมยืนไม่ใช่จะเริ่มนับ จาก ตัวของมัสยิดสมมติกำแพงของมัสยิดการนับไปเลยกำแพงของมัสยิดไปสามร้อยศอกเกินมาหันสำหรับหุกกลมของการไม่ยั้งนอกมัสยิดแต่ถ้าเอาไม่ยั้งในมัสยิดสะสมมัสยิดกว้างๆอีผ่อนสามร้อยศอกก็ไม่พรือซอตามใดแต่อยู่ในมัสยิดอยู่เลยก่อน แต่ที่ก็บอกต้องให้หน่อยว่าสามร้อยศอกระวัง ตัวมัสยิด ก็คือผนังของมัสยิดนั่น กับ แถวของมะมุมที่ไปตั้งไม้นะ จะต้องให้หน่อยว่าสามร้อยศอกถึงจะตามกันซอ ดังนั้นถ้าเกินสามร้อยศอกล่ะซึ่งผู้ผู้เขาโซฟาและก็มัดว่า ได้หรือไม่ได้นั้นไม่รู้นะว่าสามร้อยศอกหรือไม่ ดังนั้นถ้ามากว่าสามร้อยศอกลัมยะซิฮะลิกติดาอูไม่ซอที่จะตาม มาอาวูจูดิลมุชาฮะดะติ ถึงแม้ว่าจะมีการมองเห็นสักทีก็ตาม นะเพราะ มันมี ข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งเพิ่มเข้ามานั่นก็คือการเกินสามร้อยศอก นะ แสดงว่าเพิ่มเข้ามาเป็นสามข้อการที่เราจะตามอิหมัมได้ หนึ่งมันต้องเห็น หรือรู้การกระทำเขียนฟังเสียงเอา สองมันจะต้องไม่มีสิ่งมากันระหว่างที่ที่เรายืนกับเตของอิหมัมและงานเราสามารถถ้าเดินนั้นเดินไปถึงได้โดยไม่ต้องหันเหล่ออกออกจากกิบลัด และก็สามมันถ้าเป็นการไม่ยั้งนอกมัสยิดนั่น นะตำแหน่งของเราจะต้อง ระยะระยะทางหรือว่าระยะห่างระหว่างที่เรายืนกับส่วนสุดท้ายของมัสยิดจะต้องไม่เกินสามร้อยศอกถ้าอยู่ภายในสามร้อยศอกอย่าเลยนั้นถือว่าตามซอกแต่ถ้าเกินไปเลยนั้นถือว่า ตามไม่ได้เลย วะกัดนัสซัชชาฟิอียรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ซึ่งอิหม่ามชาฟิอีได้ มีสำนวนเอาไว้ว่าอาลาอันนะฮูวะลายาจูซุ ว่าไม่อนุญาต ไอยักตะดียามันมันเป็นฟาอิลของยักตะดีย ไม่อนุญาตให้ตาม ใครล่ะผู้ที่บิจิวาริลมัสยิดผู้ที่ไม่ยังอยู่ข้างมัสยิดไม่ใช่ข้างในนะไม่ยังนอกมัสยิดซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ข้างๆกันและกับมัสยิด ฟิสซัตฮีแต่อยู่บนดาดฟ้า นะบ้านเรามันทำไมเขาไม่อยู่กันบนดาดฟ้านะถ้าแถวอาหรับก็คือมันจะมัสยิดสมมตินี้อาคารของมัสยิดปั๊บข้างๆเป็นตึกบ้านคนแหละถึงมันจะมีดาดฟ้า สมมตินี้มัสยิดปั๊บถึงข้างหลังนั้นเป็นตึกบ้านคนถึงมะมุมไม่ยังอยู่บนดาดฟ้าตึกที่อยู่หลังในมัสยิดตรงนั้นไปนะที่ตำแหน่งนั้นก่อนมัสยิดตรงนั้นแหละ หามะมุมอยู่บนดาดฟ้า บิมันฟีกอรอริลมัสยิดีอิหมัมตามอิหมัมที่อยู่ในมัสยิด อิหมัมชาฟีบอกตามไม่ได้ วันนัสซุลอาวะลูนะซึ่งสำนวนแรกของอิหมัมชาฟีอีสำนวนแรกอันไหนล่ะที่อิหมัมมาวัรดีรายงานมาแหละกะเดี๋ยวนี้ ยะดุลลุอาลาอันนะจิดารัลมัสยิดีมันบ่งบอกให้เราเข้าใจว่า กำแพง หรือว่าฝาผนังของมัสยิดนั้น ลายุอัดดุฮาอิลันเขาไม่นับว่าเป็นสิ่งที่มากัน วะบิฮิญะซะมัชชัยคุอบูมุฮัมมัดนะซึ่งเชคอบูมุฮัมมัดอัลจุวัยนีได้บอกแบบนี้ แสดงว่าด้วยสำนวนที่หนึ่งนี่ เมื่อสำนวนของอิหมัมชาฟีอีสำนวนแรกที่บอกว่า กับไอ้ฝาผนังของมัสยิดฮารอมนั้นไม่นับเป็นสิ่งที่กันแสดงคนไม่ยั้งบนภูเขาซอฟากับมัรวะ ซอแต่จะตามอิหมัมแต่อยู่ในมัสยิดฮารอมเพราะไม่นับฝาผนังของมัสยิด แต่ว่าวัสซอฮีฮุคีลาฟุฮุแต่ที่ถูกต้องมันนั้นสำนวนที่ซอฮีฮ์นะ นะก็คือองค์กันข้ามนั่นก็คือตามไม่ได้ วะลาวะกฟัลอิมามุวัลมะมูมุอะลาซัตไฮนี สมมุติแล้วถ้าหากว่าอิหมัม กับมะมุมยืนบนดาดฟ้าทั้งโคแต่คนละตึกกัน สมมุติได้เป็น นะตึกมันอยู่ตึกมันอยู่เคเคมันที่บอกนะมัน อาหรับก็จะทำตึกกันเคเคยั่งจองให้เดินที่เดียวหรอกนะรถเครื่องพ่อเลนโจ้หรอก ถึงอิหมัมอยู่ ตึกนึงดาดฟ้า มะมุมอยู่ตึกนึงดาดฟ้ามากันหน้าตามกัน กอลัลมุตะวัลลีอินกานามาบัยนะฮูมาอิหมัมมุตะวัลลีบอกว่าให้พิจารณาแล้วว่าถ้าระหว่างสองตึกนั้นนั้น มีนัลฮาวะ ว่าช่องว่างฮาวะก็คือลม ช่องว่างระหว่างสองตึกนั้นนั้นไกรออารีเดนไม่กว้างจนเกินไป ขนาดไหนได้ล่ะไม่กว้างจนเกินไปล่ะให้บิไฮซูลายัมนะอุลอิสติตรอก สามารถที่จะกระโดดข้ามไปนะอีกดาดฟ้าหนึ่งได้เหมือนกันนังฝรั่งเวลากระโดดข้ามดาดฟ้าแต่ละดาดฟ้าก็คือมันไม่ห่างกันแรง นะแค่เพียงสองแถวนี้ได้หรอกมั้งนะพ่อเดินโจ้นะเดินสวนกันไม่ชน อ่าโดดข้ามได้ ถ้าหากว่าสองดาดฟ้าอิหมัมอยู่ดาดฟ้าหนึ่งมะมุมอยู่ดาดฟ้าหนึ่งซึ่งเป็นดาดฟ้าที่ไม่ห่างกันจนเกินไปสามารถโดดข้ามได้นะ ลัมยัมนะอัลกุดวะ สามารถที่จะตามได้ไม่ห้ามที่จะตามก็คือตามกันได้ แต่ว่าอิงกานะอารีดอนแต่ถ้าว่ามันกว้างกันจนเกินไปโดดข้ามนี่ข้ามไม่พ้นแน่ <coughs> ฮายัมนะอูฮูตามไม่ได้ ฟะอาลัลวะจฮัยนิฟิชชาระเช่นเดียวกันตามมะมุมกับอิหมัมไม่ยั้งกันอยู่คนละฝั่งนุนกัน อ่าอยู่คนละฝั่งนุน บ้านเรานั่งถามกันขึ้นมาแล้วว่าโน่แล้วไปมายังกันอยู่คนละฝั่งนู้นได้ละ นะบ้านเราไม่ได้เลยนะมายังซุกโยมัสยิดแต่เตนูก็คือไม่โจมัสยิด ใหญ่ยังบางที่ดูผ่อนไปมายังนุ่นดำฟางเลยมัสยิดมันอยู่แค่นู้นนะนุ่นดำฟางนะเทอะไรก็เรียกซุกสยารถเป็นเทตลาดขายรถพอวันศุกร์ปั๊บคนมาคนมาขายรถกัน จึงมามายังกันตรงนั้นเลยมายังหายหูดไปตาโดนะนุ่นลาดยางควางกลาง ถึงถ้าหากว่านุนฟางอิหมัมอยู่ตะสีกตะหนึ่งนุนมะมุมอยู่สีกตะหนึ่งนุนล่ะ ตามกันได้ไหมฮาฟาอาลัลวะจฮัยนิฟิชชาระ นะก็สองรูปแบบที่กล่าวมาในเรื่องของนุนหมายถึงถ้านุนกว้างจนเกินไปก็ตามกันไม่ซ้อ แต่ถ้าว่านุนไม่กว้างแรงก็ตามกันซ้อ นะถ้านุนสองเลนก็ไม่กว้างแรงแล้วนะนะแต่ถ้ายันก็สี่เลนนะมะมุมอยู่ตาหนึ่งอิหมัมอยู่ตาหนึ่งก็ตามกันไม่ซ้อนั่นแหละมากะ มัสอะลาตุนนะมัสอะลาที่ร้อยห้าสิบเก้าเอาให้หมดแล้วนะยังถัดหนึ่งหรอก อัลบาบูวัชชุบบากุนะเรื่องของประตูและกหน้าต่าง ลายัมนาอานิลกุดวะตาไม่ห้ามที่จะตามหมายถึงถ้าว่าประตูอยู่ระหว่างมะมุมกับอิหมัมเช่นข้างนอกกับข้างในอิหมัมอยู่ข้างในมะมุมอยู่ข้างนอกประตูฟางอยู่หรือหน้าต่างฟางอยู่ อัชชุบบากุลมารดูดุนะหน้าต่างที่ไม่ไม่ปิดตายก็คือเปิดตั้งไว้ ลายัมนะอุลอิสติตรอกนะซึ่งไม่ห้ามแต่จะผ่านผ่อนก็คือผ่านผ่อนได้หน้าต่างนั้น วะลัลมุชาฮะดะห์และก็สามารถมองเห็นได้ก็คือหน้าต่างไม่ปิดเปิดตั้งไว้ วะกะซัลบาบูเช่นเดียวกันประตูอิซากานาวาฮิยันเป็นประตูชั่วคราวเป็นประตูเทเทไม่แข็งแรงจนเกินไปหมายถึงเป็นประตูเทเขาไม่ได้ปิดตาย เป็นประตูชั่วคราวหรอกบิไฮซุยุมกินูกัสรุฮูถ้าหากว่าทำลายกับมันโหนั่นแหละ นะเช่นก็ปิดมันก็ปิดกับผ้าม่านหรอกปิดกับกระดาษลังหรอกอะไรแบบนี้ วัลมูรูรุมินฮู และสามารถเดินผ่อนได้ก็คือประตูเปิด ไม่ใช่ประตูเตะล็อกปิดตายตอกเล็กโคนไม่ใช่ เป็นประตูเตะใช้งานอยู่เปิดปิดได้ ฮาลายัมนาอุสซิฮะตะกัตอัน ไม่มาห้ามการซ้อตามหมายถึงเราสามารถตามได้ถ้ามีประตูอยู่แต่เป็นประตูเตะเปิดไม่ล็อกหาเราเปิดตูตั้งไว้และก็ไม่ยังตามกันได้มะมุมกับอิหมัม ต่อไปมัสอะละตุนอัซซิกรุบะดัสศอลาวาติยุสตะฮับบุซซิกรุอากิบัสศอลาวาติวะยุสตะฮับบุอัยยะดะอุลลอฮะตะอาลา ซิรรันอิลลาอัยยูรีดะตะลีมัลกอมอัลอะดะอียะตะอัลวาริดะตะอัรรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะยุญะฮิรุวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบ อัลลอฮุมฆฟิรลานาฟีมาอัคตะนาวะมาตะอัมมัดนาวะมาอัสรฟนา วะมาอันตะอะลัมุบิฮิมินนาอันตัลมุกัดดิมวะอันตัลมุอัคิรลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะก ยั่งมากันแล้วนะพอไปอินโมโลดนะครับมันต้องยั่งแล้วบัวยืนป่อนประตูไปนะ ก็ไม่รู้